สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาส่องความสวยนะครับของวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโลวัดบ้านไร่นะครับตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ รุ่นเจริญพรล่างนะครับนะฮะ รุ่นนี้นะครับนะ ผมเหลืออยู่เพียงแค่4รุ่นเท่านั้นเองนะครับ มีลูกค้ามาปิดไปจะหมดแล้วเหลือแค่4รุ่น เดี๋ยวนี้ผมจะมาแกะแล้วก็ส่องความสวยนะครับส่องดูโค้ดดูเลข number ดูความสวยดูเส้นเสี้ยนต่างๆนะครับรายละเอียดต่างๆของเหรียญนะครับนะดูความสวยกันนะครับเหลืออยู่4เบอร์ผมขออนุญาตเลือกเลยแล้วกันนะครับเอาเบอร์74แล้วกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตหามีดก่อนแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวดูกล่องกันก่อนนะฮะกล่องจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับเนาะ ซีลเดิมๆนะครับนะเหลืออยู่เพียงแค่4เบอร์เดี๋ยวจะแกะให้ดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็มีเนื้อเงินแตกไปแล้ว เหรียญหนึ่งละมั้งเห็นลูกค้าทักมาวันนั้นนะครับ แต่ไม่ทราบว่ามันอยู่ที่ใครบ้างหรือเปล่าหรือว่าแตกไปกับคนอื่นบ้างแล้วก็เขายัง นะฮะ อันนี้คือเป็นพระวาระ6รอบนะครับหลวงพ่อทองเก็บได้นะครับนะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ชิบโอ้โห เป็นเนื้ออะไรเนี่ยเป็นทองแดงซาตินนะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยแล้วกันครับนะ ขออนุญาตแกะเลยเพื่อส่องความสวยนะครับนะ เป็นทองแดงซาตินนะครับนะฮะ ครับค่อนข้างสวยนะครับพระสวยนะครับดูนะฮะ จมูกร้อยนะครับนะ ดูลงยาวิบวับวิบวับเลยนะครับสวยนะครับรันเลข number 102นะครับอันนี้ต่อโค้ดเป็นเงินนะครับเห็นไหมฮะ ต่อโค้ดเป็นเงินคนจีนครับผมนะฮะ โค้ดทอทหารแล้วก็เป็นเงินคนจีนครับนี่นะฮะ ครับ รันเลข number ตรงนี้ครับนะฮะเลข102ครับนะ แล้วก็เป็นหลังยันดวงครับยันดวงหลวงพ่อคูณครับนะ นี่ครับดูหางไก่ครับดูครับ หางไก่นี่เป็นรวงข้าวนะครับนะอุดมสมบูรณ์นะครับนะ เป็นพญาไก่แจ้ครับเหยียบอยู่บนกองเงินกองทองครับนะอุดมสมบูรณ์แน่นอนครับ ดูเหลี่ยมนะดูตัวหนังสือ สวยครับนี่มียันด้านล่างด้วยนะครับสวยเลย เป็นทองแดงซาตินนะครับนี่นะฮะ นะครับ ดูสีหน้าหลวงพ่อสักนิดหนึ่งฮะ กล้องไม่โฟกัสนะครับ หน้าคมนะครับนะหน้าเหมือนเดะเลยครับสวยครับดูครับ ดูฮะสวยไหมครับ สวยนะฮะดูรอยเส้นนะ อันนี้เป็นลงยาส้มนะครับนะเป็นทองแดงซาตินลงยาเสือส้มครับนะ ลงยาจีวรเขาเรียกลงยาเสือส้มครับนะฮะ ลงยาเสือส้มครับนี่รอยนะครับ ผิวค่อนข้างสวยเลยนะฮะ คลาสสิกครับซาตินฮะ ดูครับ มุมไหนก็สวยครับนะยังดูครับ จมูกร้อยครับผมนะฮะ ดูครับพระสวยนะฮะ ผมเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่แค่นี้แหละครับนะฮะเหลืออยู่แค่3เบอร์นะครับ รุ่นละ300บาทค่าส่ง50บาทนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ สวยไหมครับสวยนะฮะ ใครจะเอาเหรียญนี้ก็300นะให้300เลยนะครับใครจะเอาเหรียญที่ผมถืออยู่นี่นะฮะทองแดงซาตินนะครับเลข102นะครับ ลงยาเสือส้มนะครับใครจะเอาเหรียญนี้ก็ เอาไป300นะครับค่าส่ง50บาทเช่นกันนะครับนะฮะ หรือใครจะเอาไปลุ้นเองก็ได้เหลืออยู่3เบอร์นะครับก็เอาไปเบอร์ละ300ค่าส่ง50บาทนะครับ พระสวยดูลงยาดูความเลื่อมนะฮะดูครับ ดูความมันวาวของ ยาที่ลงครับดู สวยจริงฮะ นี่ครับดูครับสวยมากเลยครับ หน้านิคมเดะแล้วเป็นพระวาระ6รอบหลวงพ่อทองปีนี้แรงนะครับร้อนแรงนะครับหลวงพ่อทองนะครับเป็นมือจานมือฉมังเลยนะครับหลวงพ่อทองเคยปลุกเสกพระร่วมกับหลวงพ่อคูณนะครับนะแล้วก็เคยจานอักขระนะบนวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณเกือบทุกรุ่นเลยนะครับนะเป็นมือจานวัตถุมงคลเลยนะครับนะเวลาหลวงพ่อทองท่านจานอักขระเนี่ยนะฮะตามตำราของหลวงพ่อคูณนะครับท่านจะนั่งคุกเข่าฮะแล้วเอาส้นเท้าเนี่ยครับดันไว้ตรงทวารนะครับนะแล้วก็เอาลิ้นนะครับเดาะไว้ตรงเพดานนะครับเขาเรียกว่า อุดทางอัตโทนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่ามหาอุดนะครับนะเวลาท่านจารอักขระท่านจะทำอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าตามตำราของนะฮะ ของหลวงปู่สุขเวลาจารอักขระนี่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่จะ ดำน้ำนะครับเพื่อจารอักขระนะครับ หลวงปู่สุขนะครับก็มีสูตรนะครับตำรานะครับพระเกจิของพระเกจิอาจารย์ แต่ละองค์แต่ละท่านนะก็แตกต่างกันไปนะครับวิธีจาร อักขระเลขยันต์นะครับนะโอเค ใครชอบนะครับใครอยากได้เหรียญที่ผมถือนะผมเปิดให้300บาทนะครับนะค่าส่ง50บาทนี้นะครับเหรียญนี้นะ ใครอยากได้นะครับทองแดงซาตินผิวสวยๆนะครับผิวร้อยนะครับจมูกร้อยนะฮะ สวยๆเลยเหรียญมีชีวิตนะครับดูครับนะ หรือใครจะเปิดลุ้นนะครับก็ลุ้นละ300โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ